ครับมันหมากตะกบเลยหมากเบน ตามฤดูกาลครับ ภาคอีสานเนาะ หมากเบน สวัสดีพี่น้องพ้อกันยามค่ำ มื้อนี้พามาเบิ่งหมากเบนจังไรว่ามันไปสุกไป เหมือนมาเบิ่งมันก็มีหน่วยสุกแหน่บ่สุกแหน่ แต่มื้อนี้ พันเอียงว่าสุกหลายหั่นนะเดี๋ยวพาไปเบิ่งต้นค้อครับใกล้ๆครับนะ มีต้นคอตัวนี้ตะกี้เป็นหมากที่ดีครับเนี่ย ต้นคอ เดี๋ยว นี่ครับต้นเบนตะกี้เคยมาเอามิม ที่นี่ล่ะ แต่บัดนี้ พาไปกินหมากเบน นี่ต้นเบนก็ต้นหลงเมาครับ ชึบชึบ นี่สิ พระเนียงเคยพามาเอามิมต้นแต่เนี่ย ตอนเดือนห้า นี่ครับ หัวมันหล่นหมดไป นี่ต้นหลงเหมาครับ โอ้มีคนมาหักแล้วครับเนี่ยของเปลี่ยน สุกหลายแล้วครับเนี่ย ไม่ดิบก็มี นี่โยมตำก็มีครับหมักสุก หมักเบียนครับเนี่ย สุกหลายอยู่ครับเนี่ย สุกหลายแล้ว นี่หมากกันประมาณนี้ในก็หลายน้อยครับเนี่ยหมักเบียนครับเนี่ย เมื่อหมักเบียน หวานครับ หวานแล้วพี่น้องเนี่ย หวาน เก็บกินนะ ต้นหมากเมาครับ นี่ครับ ไม่สุก มดแดงหลาย หนักสุก นี่ครับ ความหนามัน ให้สุกนะ ประมาณนี้ครับ หวานดีครับ หวานเป็นหวานอยู่ครับเนี่ย เนยสุกแดงๆเต็มอยู่ครับ พัดเลี้ยงบ่ได้มานำก็เลยบ่มีผู้ใด ขึ้นนี่ฮะ นี่ครับ หมากดกอยู่ หมากสุก ครับก้นหมากตะกบเลยหมากเปลี่ยน ยอดพี่น้อง มันตำกับเมีย แดงดี หวานดีครับ หมากไม่ ตามฤดูกาลครับ ภาคอีสานเนาะ หมากเบียน ไว้ตำไม่ได้เอาไปตำของมันนี่เดี๋ยวมันรุ้นเขาอยู่ไหม หักเอา มัน เอาไปตำอยู่ นี่ครับ หมักเบนหมักเบนสุกแดงอยู่ ต้นมันต้นใหญ่อยู่ครับเนี่ยหมากไข่สุกหลาย ผลไม้ตามฤดูกาลพี่น้องน้องไห้น้องนาน้องทงหน้านี้ก็มีบักโก บักโกดิบบักเบนบักเมาบักเมาแต่ต้นบักเมาต้นนี้บ่เปลี่ยนครับเนี่ยบ่เป็นหน่วย มีบางต้นมั้งสิเป็นเดี๋ยวสิไปหาอยู่ ตามบักเมา นี่เก็บบักเบน โอเค